สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนการทำ Speed Vault นะครับ ซึ่ง Speed Vault เป็นยังไง เราไปดูกันเลย
But I don't care, 'cause I know it's so rare for a guy like me.
เอาละครับ เมื่อกี้ก็เป็นวิธีการทำ Speed Vault นะฮะ ตอนนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า Speed Vault ทำยังไง อย่างที่เห็น Speed Vault คือการที่เราวิ่งกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางแล้วก็เอามือข้างที่ถนัดเนี่ยข้างหนึ่งช่วย พยุงตัวเราไปข้างหน้านะฮะ นะครับ วิธีการทำก็คือ สมมติผมถนัดขวานะผมถนัดขวา เรา วิ่งมาถึงสิ่งกีดขวางแล้วเราจะเอาขาข้างตรงข้าม ขาข้างตรงข้ามกับมือที่ถนัด เช่นผมถนัดขวา เราใช้ขาซ้ายอ่ะ กระโดดนะ ใช้ขาซ้ายถีบตัวกระโดดไปข้างหน้า แล้วขาขวาเนี่ย คือเก็บขาขวางอ เพราะว่าตอนโดดเราจะโดดเฉียงตัวใช่ปะล่ะ เฉียงตัวไป ขาซ้ายมันผ่านไปแล้ว แต่ขาขวาถ้าเกิดคุณไม่งอมันจะติดไอ้นี่ มันจะเป็นแบบเนี้ย อ่ะ คือเอาขาขวางอเมื่อกี้ พอจะถึง พอจะลงอ่ะ เราก็ถีบขาขวาออก เพื่อ landing ลงพื้นนะฮะ นะครับ ส่วนเรื่องของการ วางมือของท่า Speed Vault นะฮะ คือตาเรามองที่สิ่งกีดขวางหรือที่โต๊ะนี่แหละ มองพึบว่าตรงเนี้ยวางมือได้อ่ะใช้ความรู้สึกเลยว่าตรงนี้เราจะวางตรงนี้ <laughs> น้ำพุมาตกใจอันหนึ่งใช้ความรู้สึกเลยว่าเราจะวางตรงนี้ แล้วเราก็ โดด แล้วก็วางมือ ส่วนมือตอนที่จะ landing เนี่ยผมลืมบอกไปว่าโหแมงพอน้ำพุ่งมาแมงหวี่แมงวันมึงมาจากไหนเนี่ย ส่วนมือนะครับ ตอนที่จะ landing อ่ะ มือเราก็แบบผลักออกผลักเบาๆไม่ต้องผลักแรงหรอก ผลักไปตามธรรมชาติไม่ต้องเก่งตามสบายนะฮะ นะครับวิธีฝึก แรกๆเหรอ แรกๆผม คือจะพูดไงครั้งแรกคือทำได้เลยอ่ะ ถ้าเราใจมันก็แค่มันเป็นสัญชาตญาณอ่ะ คือเราถีบตัวปั๊บเอามือจับงี้ปั๊บ มันไปเองอ่ะมันไปได้เองเป็นสัญชาตญาณเลย แต่ถ้าเกิดจะฝึกจริงๆ ผมว่าอาจจะฝึกงี้ก่อน เป็นการฝึกเพิ่มความมั่นใจอ่ะ เราอาจจะฝึกแบบเหมือน safety vault มั้ง คือ เฮ้ย อ่ะขึ้นมางี้ก่อน แล้วก็ถีบขาขวาออกอ่ะฮะ ขึ้นมาแต่ขาขวามายืนนะ คือ เฮ้ย ถีบขาขวาออก อ่ะฝึกอย่างนี้ ฝึกอย่างนี้จนชิน แล้วเราก็ โดดไปเลย แล้วก็โดดไปเลยฝึกให้ชินแล้วก็โดดแต่ว่าใช่ <laughs> ผมรู้แล้วอีกวิธี ได้ทุกท่าผมฝึกประจำท่าไหนไม่กล้าเตียงนอนนะสมมุตินี่เป็นเตียงนอนอะ พุ่งเข้าเตียงเลยก็ speed vault ไปลงตรงเตียง <laughs> พึก นิ่มด้วยไม่เจ็บทำบนเตียงนอนก็ได้หรือเบาะนิ่มๆจริงๆ speed vault ก็มีแค่นี้แหละมันไม่มีอะไรมากมันเป็นท่าพื้นฐานของ freerunning อยู่แล้วเนี่ยก็ลองฝึกกัน เยอะๆหรือก็ทำได้ท่านี้ไม่ยากก็ลองฝึกตามที่ผมบอกถ้าเกิดไม่กล้าฝึกแบบ safe ๆอย่างที่ทำให้ดูเมื่อกี้หรือฝึกบนเตียงก็ได้เอาล่ะวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนแล้วไม่ไหว <laughs> แมงวันเยอะจริงถ้าเกิด ถ้าอยู่ต่อนี่ผมคงกลายเป็นขี้อ่ะ เอาละครับสวัสดีครับ